สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้พบกับคุณครูหวานนะคะ ในรายวิชาทัศนศิลป์ค่ะ เราจะมาเรียนวิชาทัศนศิลป์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 พื้นฐานงานศิลป์นะคะ พื้นฐานงานศิลป์ บทที่ 1 นะคะ ชื่อว่าอะไรนะคะ บทที่ 1 คือรูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือและเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเผื่อว่าคนไหน เข้า ไม่ทันนะคะ หรือว่ายังไง เพราะว่าคุณครูจะส่งเป็นคลิปให้เด็กๆเปิดดูย้อนหลังและทำงานส่งก็ได้นะคะ เรามาดูค่ะว่ารูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นเป็นยังไงนะคะ เด็กๆดูซิรูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ รูปร่างในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นยังไงนะคะ ก็คือลักษณะต่างๆที่นักเรียนที่จะต้องรู้จัก และสังเกตและจดจำให้ได้นะคะ เพราะว่าการสังเกตจดจำ จะทำให้เรามีพื้นฐาน และรู้จักความสำคัญในการทำงานของวิชาศิลปะด้วยนะคะ เนี่ยเด็กๆเห็นไหมคะ นี่คืออะไร นี่คือรูปร่างของสิ่งของต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้น ภาพที่ 1 อะไรคะ ภาพที่ 1 ก็คือบัวรดน้ำ แจกัน ใช่ไหมคะ ที่ 2 ภาพที่ 3 คืออะไรคะ เก้าอี้ ภาพที่ 4 ก๊อกน้ำ และอะไรคะ ตัวสุดท้าย ตุ๊กตาหมีค่ะ นี่คือสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แล้ว นี่คืออะไรคะ เป็นกิจกรรมแล้วนะคะ เขาให้เด็กๆทำอะไรคะ เขาให้เด็กวาดภาพ วาดภาพที่เด็กเห็น จากฝั่งซ้ายมือวาดลงในกรอบสี่เหลี่ยม นี่คือคุณครูวาดให้ดูนะคะ เด็กๆก็วาดตามให้ได้ลักษณะนี้นะคะ คือเป็นภาพเงาของสิ่งของพวกนี้นั่นเองนะคะ วาดเสร็จแล้วก็ถ่ายส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รูปทรงค่ะ รูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คืออะไรนะคะ คือสิ่งต่างๆที่อยู่ รอบตัวเรานั่นเอง ในสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานะคะ อาจมีรูปร่างที่แตกต่างกัน ตามลักษณะของแต่ละประเภทนั่นเองนะคะ รูปทรงมีลักษณะ เป็นมิติ นะคะ นักเรียนสามารถสังเกตได้จาก ความกว้าง ความยาว และความลึก และความหนาของสิ่งนั้นนะคะ นักเรียนควรฝึกสังเกตและจดจำรูปทรงของสิ่งต่างๆในธรรมชาติรอบตัวเราไว้นะคะ เพราะจะช่วยให้เราอะไรคะ เรียนวิชาศิลปะ หรือใช้กับงานอย่างอื่นได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมภาพ มันจะเป็นภาพเงานะคะ เห็นไหมคะ มีสับปะรด มีอะไรคะ อะไรคะนี่ มะเขือเทศใช่ไหมคะ ทับทิม อะไรคะ มันฝรั่งใช่ไหมคะ ทีนี้ จะเป็น รูปทรงของมันนะคะ รูปทรงของอะไรคะ รูปทรงของถ้วยกาแฟ รูปทรงของ ฟุตบอล รูปทรงของ รูปหัวใจนะคะ จะเป็นอะไรคะ ตัวนี้จะเป็นทรงอะไรคะ เนี่ย และทีนี้ นี่คืออะไรมัน นี่คือภาพเงาของมันนะคะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมนะคะ กิจกรรม ทีนี้คุณครูก็จะมีในหน้าหนังสือของเด็กๆนะคะ จะมีลักษณะอย่างนี้ให้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้ในหน้าหนังสือของหนูไม่มีนะคะ แต่นี้คือคุณครูสร้างขึ้นมาแล้วนะคะ คือสี่เหลี่ยม เขาสามารถที่จะทำมาเป็นกล่องก็ได้ใช่ไหมคะ ตัวนี้อะไรคะ วงกลม ก็จะทำเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะ วงรีก็จะทำเป็นไข่ อย่างอะไรคะนี่ กรวย ก็จะทำเป็นอะไรคะ เป็นไอติม ตัวนี้อะไรคะ ทรงกระบอกก็จะทำเป็นเทียนใช่ไหมคะ แต่เด็กๆไม่ทำเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ เด็กสามารถที่จะ ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่อยู่ในลักษณะของ ทรงกลมวงรีทรงกระบอกพีระมิด กรวยแล้วก็ วงรีให้เป็น งานที่เด็กๆสร้างขึ้นมาก็ได้ หรือว่าอยากจะทำเหมือนที่คุณครูอย่างนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วกิจกรรมสุดท้ายนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ ใน บทเรียนที่1 หน่วยการเรียนรู้ที่1นี้นะคะ ก็จะเป็น ภาพเขาให้เด็กๆวาดภาพสิ่งต่างๆในธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมมา 4 อย่าง เด็กๆไม่จำเป็นต้องจะวาดเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ วาด เป็นลักษณะอย่างอื่นก็ได้ นะคะ จะวาดเป็นพัดลม วาดเป็นแอปเปิล วาดเป็นอะไรคะ ทีวี หรือวาดเป็นอะไรคะ ที่เป็นวงกลมอย่างอื่นก็ได้ ที่ไม่ใช่ส้มใช่ไหมคะ มาก็ได้ หรือว่าคิดไม่ออก อยากวาดเหมือนคุณครูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าวาดเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายภาพส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายต่อจากหน้านี้มันจะเป็นแบบทดสอบนะคะ ให้เด็กๆทำการทดสอบนะคะ กา แบบทดสอบของหนูลงไปนะคะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะว่าเราทดสอบหลังเรียน ในบทเรียนที่1 เรื่องรูปร่างรูปทรง ได้กี่คะแนนนะคะ คุณพอส่งมาแล้วคุณครูตรวจแล้วคุณครูก็จะส่งคะแนนกลับไปให้เด็กๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้เราจบกันเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าในบทที่2นะคะ สวัสดีค่ะ